ครั้งนี้ครูจะไม่เอาผิด แต่ถ้ามีครั้งหน้า ไม่ว่าใครจะละเมอหรือเป็นอะไร ทุกคนต้องไปแจ้งให้ครูทราบก่อน ไม่ใช่ตัดสินใจทำอะไรโดยพลการเข้าใจเปล่า
ค่ะ
เอาละแยกย้ายกันไปนอนได้แล้ว
Good night ค่ะ sister
Good night
เฮ้ย เป็นไงบ้างพ่อเราของแกหล่อไหม
เป็นไง
เล่าหน่อยสิ
เป็นไง
มันก็ มองไม่ชัดอ่ะมันมืดอ่ะ
เฮ้ยแล้วแกได้คุยอะไรกันบ้างคุยอะไร
เล่าให้ฟังหน่อย
ยังไม่ทันได้คุย
อะไรวะไปตั้งนานไม่ได้คุยอะไรเลยเหรอ
ก็เออดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ว่าแต่แกรู้ได้ยังไงวะว่าพวกเราโกหกซิสเตอร์ว่าแกละเมออ่ะ
นั่นน่ะสิ แก เล่นได้แนบเนียนมากเลยนะตอนที่พวกเราอ่ะเจอหน้าแกหน้าแกน่ะเหวอจริงๆนะ
เออ
ใช่
ก็เหวอจริงอะเด
หมายความว่าไงอ่ะ
ว่าไงวะ
ก็ พอฉันเห็นหน้าซิสเตอร์ใช่ป่ะ ฉันก็เหวอเลยอะ โอ้ยเฮ้ยนี่ไปไปไปพวกแกไปนอนเลยไปเร็วไปนอนเดี๋ยวซิสเตอร์มาโดนอีกไปนอนเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วป้าแกรีบไปนอนเลย
ไปก่อน
ไปเร็วเร็ว
จากวันที่เราแค่เพียงสบตาเมื่อได้พบเจอ ใจฉันมันหลุดลอยหายไป จะคอยนับวันเฝ้ารอให้ใจนั้นได้ไกลกันแต่ก็คงได้เพียงแอบเก็บไปฝัน
คุณหนูครับ คุณหนูครับ
ได้ยินละเธอ
คุณหนูเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ
เปล่าอะ ฉันมันมีความสุขอะ อย่าเพิ่งขัดจังหวะได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วผมไปนอนนะครับ
จะอยู่เพื่อรัก
อืม
เพราะรักที่ฉันมี อาจจะเป็นเช่นขอบฟ้า ที่กว้างใหญ่ และจะคอยโอบกอดรักด้วยใจ อยู่แห่งไหนยังคิดถึง
สตรอเบอรี่ นี่ฉันชอบเธอจริงๆนะเนี่ย
ก็ยังคิดถึง คิดถึงเธอทุกๆลมหายใจ และยังคอยเฝ้าดูจะอยู่เพื่อเพียงสบตาเมื่อได้พบเจอ ใจฉันมันหลุดลอยหายไป จะคอยนับวันเฝ้ารอ
จ้ะ จ้ะ เที่ยงเนี่ยเหรอ อ๋อไปได้ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วตาสุดไปได้อยู่แล้ว นะ งั้นเที่ยงนี้เจอกันนะจ๊ะ โอเคสวัสดีอ้าวนี่จะไปไหนเนี่ยลูก
ผมจะไปขับรถเล่นในเมืองหน่อยอะครับ
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วเที่ยงนี้สุดต้องไปกินข้าวกับแม่
โหแม่ครับวันนี้ผมขอตัวได้ไหมครับผมไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ได้เพราะว่าแม่เนี่ยนัดอาแขเขาไว้แล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะครับ
เกี่ยวสินี่แม่เนี่ยกำลังจะเปิดสปาร่วมกับอาแขรู้ไหมฮะ
เปิดสปา มันก็ยิ่งไม่เกี่ยวกับผมใหญ่เลยดิครับ
ใครว่า เพราะลูกเนี่ยนะเป็นกรรมการที่ต้องเซ็นสัญญาร่วมกับแม่คนหนึ่ง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูภูมิฐานหน่อยไปอาเธอร์มาไปหาชุดให้คุณสุดหน่อยสิป่ะ
ครับผม
ไป
โหแม่ครับแต่ว่า
นี่
ผม
ชาดับ ไปทำตามที่แม่บอก นะไป
ไปครับ
แล้วป่ะอาเธอร์ป่ะเฮ้ย
โอ้ยเซ็งเลย
โอ้ไม่ต้องบ่นนะครับยังไงก็ต้องไปครับ
เออรู้นะ
กินอะไรดีอะลูก นี่สุด ถ้าเดี๋ยวคุณแขกับน้องมาอย่าทำหน้าบึ้งอย่างนี้นะลูกนะ
น้องเหรอครับ
ก็แม่นัดน้องแป้งมากินข้าวกับเราด้วย
นี่ หมายความว่าแม่นัดกับน้อง
ไม่ใช่ คือน้องแป้งเนี่ยเขาเป็นกรรมการร่วมอยู่ด้วยไงเพราะฉะนั้นเวลาเซ็นชื่อมันก็ต้องมาเซ็นพร้อมๆกันใช่ไหมลูก
แม่ครับนี่ผมว่าแม่เลิกยัดเยียดน้องแป้งให้ผมสักทีเลยนะครับผมไม่ได้ชอบเขาครับ
แม่ไม่ได้พูดเรื่องรักเรื่องชอบแต่แม่กำลังพูดถึงเรื่องงาน
แต่ผมรู้นะครับว่ามันเป็นแผนของแม่
เนี่ยอย่าพูดไปนะอาแขกับน้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณเพน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะพี่สุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าแข
สวัสดีจ้า
นี่เอาอย่างนี้น้องแป้งมานั่งตรงใกล้ๆพี่สุดสิลูก
ไปลูกไป
มาจ้ะ
ต้องขอโทษคุณเพนด้วยนะคะที่มาสายพอดีวันนี้โรงเรียนยายแป้งเขามีติวหนังสือกันค่ะ
อ๋อ แหมวันนี้น้องแป้งของอาสวยจังเลยนะจ๊ะ ใช่ไหมสุดลูก สุดแม่ถามว่าน้องแป้งสวยใช่ไหมลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว นี่สุดทำไมสุดไม่ถามนะลูกว่าน้องอยากทานอะไร
ครับเรา น้องแป้งทานอะไรดีครับ
แม่คะแป้งจะทานอะไรดีอะคะ
แม่ว่าพาสต้าดีกว่าลูกพาสต้าทะเลที่เนี่ยเขาอร่อย แล้วก็สลัดกุ้งจะได้ไม่แน่นท้องเกินไปนะลูกนะ
ค่ะ พี่สุดคะงั้นแป้งเอาพาสต้าทะเลนะคะแล้วก็สลัดกุ้งค่ะ
ครับ เอาตามที่น้องเขาสั่งนะครับ
แหม น่ารักจังเลยแม่ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเด็กดีใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
สุดไม่ชวนน้องคุยละลูก ชวนน้องคุยสิลูก
ครับ
<laughs>
<laughs>
พี่สุดทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ พี่กำลังสูบบุหรี่อะ
นั่นน่ะเหรอคะบุหรี่
พี่ที่ต่างว่าใช่อะ อ๋อคือ พี่กลัวเป็นมะเร็งปอดอะก็เลยหาอย่างอื่นมาชดเชย
พี่สุดนี่ก็มีมุกตลกเหมือนกันนะคะ
อ้าวนี่ มันช่วยได้จริงๆนะเวลาเราเซ็งๆอะ ลองไหมล่ะ
โอ๊ยไม่เอาอะค่ะ แต่ที่ว่าเซ็งแป้งหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะคือ พี่ไม่ได้หมายความว่าพี่เซ็งแป้งหรอกพี่หมายถึงว่าเวลาเราเซ็งทั่วๆไปอะ
ค่ะ
แล้วนี่แป้งมีอะไรเหรอคะ แม่พี่ว่าแม่ตามเหรอ
ค่ะป้าเพนให้มาตามมา
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ตามไปนะคะ
ค่ะ
นี่คุณแขว่าโครงการเราเนี่ยค่ะจะลงมือได้เมื่อไหร่คะ
ถ้าแบงก์อนุมัติเงินกู้ตามที่เราเสนอไปฉันคิดว่าไม่เกิน2 เดือนเนี่ยเราก็ลงมือได้เลยค่ะ
ปลูกสร้าง7 เดือนตกแต่ง3 เดือน ปลายปีนี้เราก็ได้เปิดแล้วนะคะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่คุณแขนี่นะถ้าทุกอย่างมันฉลุยเหมือนกับที่เราคุยกันเนี่ยเราก็น่าจะมีงานมงคลซะเลยว่าไหมคะ
ยังไงคะ
ก็เราน่าจะจัดงานมั่นให้ตาสุดกับยายแป้งซะเลยดีไหมคะ
โอ้โหไม่เร็วไปหรอคะ
อุ้ยไม่เร็วหรอกค่ะก็สองคนนี้เขาต้องทำงานร่วมกันในฐานะหุ้นส่วนอีกก็จะได้มีเวลาใกล้ชิดสนิทสนมกัน
แต่ดิฉันต้องบอกคุณเพนไว้ก่อนนะคะว่ายายแป้งเนี่ยแกทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะแกเพิ่งจบ6อะค่ะ
แหมเรื่องนั้นนะทราบค่ะ ก็ไอ้ธุรกิจ100 ล้านเนี่ยเราจะมาปล่อยให้เด็กๆคุมกันได้ยังไงล่ะคะเราแค่หยิบยกเรื่องนี้มาบังหน้าให้เขาใกล้ชิดกันก็เท่านั้นเอง
อ๋อดิฉันเข้าใจแล้วค่ะแม้คุณเพนนี่มีความคิดเฉียบคมจริงๆนะคะ
นี่แต่ว่าเราต้องไม่ให้เด็กสองคนนั้นเขารู้นะคะเขาจะได้ไม่เกรงไงคุณใช่ไหม
ค่ะค่ะทราบค่ะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
จะกลับแล้วเหรอครับแม่
ยังลูกยังแม่ยังคุยกับอาแขเขาไม่ได้ในรายละเอียดหลายๆข้อเลยลูก
ใช่จ้ะ อาว่าจะวานตาสุดเนี่ยไปส่งน้องที่โรงเรียนหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอดียายแป้งจะต้องกลับไปติวหนังสือกับเพื่อนๆต่อที่หอนะจ๊ะ
ได้ครับ
โอ้ยขอบใจมากนะจ๊ะ ยายแป้งไปกับพี่เขานะลูก
ค่ะ
นี่ตาสุด ดูแลน้องดีๆนะลูก แล้วเสร็จจากส่งน้องค่อยกลับมารับแม่ นะ
ครับ
งั้นแป้งไปนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะแม่
ดีจ้า
สวัสดีครับอาแข
สวัสดีจ้า
ไปนะคะแม่
จ้า
ไปกับพี่ ค่ะ
แล้วนี้ต้องชน
นี่แป้งเรียนที่นี่เหรอครับ
อ๋อค่ะทำไมเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกเพียงแต่พี่คาดไม่ถึงอ่ะ
พี่สุดพูดเหมือนรู้จักใครที่เรียนที่นี่งั้นล่ะค่ะ
ไม่รู้จักใครหรอกค่ะ
งั้นแป้งไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่งอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ไปนะคะ
หวังว่าน้องแป้งเนี่ยคงจะไม่เรียนชั้นเดียวกับสตรอเบอรี่นะ
อ๋ออ่านแต่การ์ตูนนะพวกเธอเนี่ย
แล้วครั้งที่เราตกเลขอ่ะ
สวัสดีจ้า
อะไรแกก็ติวให้ฉันเลย ไม่อ่ะฉันจะเอาเต็มคนเดียว
แกติวอังกฤษให้นี่ ฉันซื้อขนมมาฝากพวกแกด้วย
คุกกี้คุกกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน วันนี้ไอ้แป้งไปกินข้าวกับแฟนไม่เล่าให้ฟังเลยนะ